ก็มีขอทานคนหนึ่งอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ มันก็ไม่ได้มีขอทานคนเดียวใช่ไหมมีขอทานอยู่มากมายเลย วันวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องใช้ความมานะพยายามอย่างมากในการขอทานกว่าจะได้ตังมานะสักสลึงสักบาทเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่เขาก็เป็นขอทานที่ตั้งใจขยันในการออกไปหาออกไปขอทานทุกๆวันจนวันหนึ่งเนี่ยนะด้วยความมานะพยายามของเขาเนี่ยทำให้เทวดาประจำเมืองเนี่ยนะใจอ่อนเห็นแล้วแหมสงสารเหลือเกินอยากจะช่วยเหลือขอทานคนนี้ท่านก็เลยแปลงร่างเป็นคนแล้วก็เดินมาหาขอทานคนนี้แล้วก็พูดกับขอทานว่าข้ามองเจ้ามานานแล้วเห็นว่าเจ้าเนี่ยยากจนมากแต่ก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ในอาชีพนะขยันทำมาหากิน ไม่ไปปล้นไปจี้ไปขโมยใครนะเห็นว่าเป็นขอทานที่ดี วันนี้ข้าจะเนรมิตเงินให้เจ้า 10,000 บาทก่อนละกันขอทานก็งงนะฮะแล้วก็ถามกับเทวดาว่าจริงเหรอครับท่านท่านจะให้ข้าจริงใช่ไหมเทวดาข้าเป็นเทวดาประจำเมืองนะเนรมิตเงินให้เท่าไหร่ก็ได้นะจะให้จริงๆแต่ขอถามเจ้าก่อนถ้าได้เงิน 10,000 บาทเนี่ย จะเอาไปทำอะไรขอทานก็ตอบกับเทวดาว่าถ้าได้เงิน 10,000 บาทเนี่ยจะรีบเอาไปซื้อโทรศัพท์เทวดาก็งงนะฮะว่าซื้อไปทำไมอ่ะเป็นขอทานจะซื้อโทรศัพท์ไปทำไมขอทานก็ตอบว่าก็ข้าจะได้โทรไปถามเพื่อนๆว่าตรงไหนอ่ะที่ไปนั่งขอทานแล้วอ่ะมันได้เงินดีๆบ้างทีนี้จะได้รู้แหล่งขอนะจะได้ไปขอตรงนั้นถูกเทวดาดูแล้วเนี่ยก็ถอนใจคงจะช่วยไม่ได้ถ้าเกิดว่าให้เงินแค่10,000คือมันน้อยเกินไป อ่ะ ข้ารู้แล้ว นะความคิดดีๆของเจ้านี่มันจะต้องเกิดจากเงินจำนวนที่มากกว่านี้อ่ะงั้นข้าจะเนรมิตให้เจ้าเนี่ย100,000 บาทเลยอ่ะเอาไปแต่ช่วยตอบมาก่อนว่าได้ไปแล้วเอาไปทำอะไรขอทานก็ตื่นเต้นมากบอกโอ้โหจากหมื่นเป็นแสนเลยเหรอแปลว่าคำตอบแรกนี่คงจะถูกใจเทวดาขอทานก็เลยรีบตอบคำถามของเทวดาว่าถ้าท่านให้ข้าเนี่ย100,000เนี่ยข้าจะรีบเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์เลยอะเทวดาฟังแล้วก็งงว่าจะซื้อมอไซค์ไปทำอะไรนะก็เลยถามเอาแล้วจะซื้อมอไซค์ไปทำอะไรล่ะขอทานก็เลยตอบว่าข้าจะได้ขับขี่ไปได้ไกลขึ้นจะได้ไปขอทานได้ในโซนที่มันกว้างขวางและครอบคลุมง่ายยิ่งขึ้นนะถือว่าเป็นอุปกรณ์ในการขอทานที่ยอดเยี่ยมของข้าเทวดาฟังแล้วก็รู้สึกว่า สงสัยจะน้อยไป100,000เอาอย่างนี้แล้วกัน ข้าจะเนรมิตให้เจ้าเนี่ย10 ล้านเลยเจ้าจะเอาไปทำอะไรถามหน่อยเทวดาถามเพราะอยากให้ขอทานเนี่ยได้มีความคิดนะในการเอาเงินตรงเนี้ยไปทำทุนและจะได้ไม่ต้องกลับมาจนไม่ต้องกลับมาเป็นขอทานอีกขอทานนะก็รีบตอบนะกับเทวดาทันทีว่าถ้าข้าได้เงิน10 ล้านเนี่ยข้าจะเอาไปลงทุนเทวดาฟังแล้วก็ดีใจเอ้ยมันอาจจะเอาไปลงทุนแล้วทีนี้มันคงจะไม่จนละนะก็เลยถามต่อว่าแล้วเจ้าจะไปลงทุนทำอะไรข้าจะไปลงทุนแจกเพื่อนๆขอทานของข้าอ้าวแล้วเอาไปแจกเขาทำไมอ่ะแจกแล้วขอให้มันออกจากเมืองไปเดี๋ยวนี้เลย ขอแจกให้มันคนละหมื่นสองหมื่นแล้วไล่มันออกจากเมืองนี้เลยเอาแล้วไปไล่เขาทำไมอ่ะก็ไล่ไปแล้วข้าจะได้เป็นขอทานเพียงคนเดียวในเมือง ข้าจะได้เงินคนเดียวทุกคนจะได้มาให้ทานกับข้าเมื่อเทวดาได้ฟังดังนั้นก็เพลียกับคำตอบของขอทานและรู้สึกว่าคงไม่สามารถจะไปทำให้ขอทานพ้นสภาพจากการเป็นขอทานได้เพราะนี่คือขอทานโดยเนื้อแท้ขอทานโดยสันดานจริงๆคงไม่สามารถจะช่วยได้จริงๆเขาบอกคนเราเนี่ยที่มันจนบางทีไม่ได้จนเวลาไม่ได้จนโอกาสแต่สาเหตุหลักๆที่ทำให้เราจนจริงๆและจนไปทั้งชีวิตเนี่ยคือเราเป็นคนจนความคิดครับไม่มีความคิดที่จะเป็นอย่างอื่นนอกจากจะเป็นขอทานนอกจากจะเป็นคนจนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจนอะไรจนได้แต่อย่าจนความคิดเพราะชีวิตเนี่ยมันต้องสู้ต่อไปถ้าเราได้รับโอกาสจากใครสักคนหนึ่งหรือโอกาสอะไรบางอย่างที่ดีที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราเหมือนกับมีเทวดามาให้โอกาสเราเนี่ยรีบคว้ามันไว้แล้วให้รีบเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่จะมีชีวิตแบบขอทานเหมือนเดิมแต่คว้าเอาไว้แล้วเนี่ยรีบเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมว่าพวกเราคงได้ข้อคิดแล้วล่ะนะครับว่าโอกาสมันก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วและเราก็ไม่ใช่คนที่จนความคิดเพราะฉะนั้นก็รีบคว้าโอกาสนี้ในชีวิตนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นเศรษฐี